กฏแห่งกรรม เรื่อง มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้ ธรรมะโดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ ในยุคปัจจุบัน ท่านจะอยู่อย่างไร ถึงจะมีความสุขได้ ส่วนมากแล้ว เราจะพบกับข้าวยากหมากแพงข้าวของมีราคาแพงขึ้นไปตามลำดับ วิธีแก้ไข ก็คือต้องทำให้ตัวเองนั้น ราคาแพงเหมือนกับของที่มันราคาแพงในตลาดนั่นแหละ โดยการขยันหมั่นเพียรและประกอบกิจการทำงานต่างๆโดยเพิ่มความสุขในการทำงานให้มากยิ่งขึ้น ถอนความทุกข์ทั้งหลายออกจากจิตใจเสีย โดยปกติคนเรานั้นก็มีความทุกข์ประจำอยู่แล้วจะเอาความทุกข์จรมาใส่ตัวเราอีกทำไม การจะอยู่อย่างมีความสุขในยุคปัจจุบันนี้ ต้องพยายามสร้างคุณภาพให้กับชีวิตตนเอง สร้างคุณธรรมให้กับตนเอง ชีวิตจะมีคุณค่าต้องเจริญวิปัสสนาเท่านั้นถ้าท่านไม่เจริญวิปัสสนาชีวิตของท่านก็จะไม่มีคุณค่าอะไรเวลาของท่านจะไม่มีประโยชน์เลย การไปช้อปปิ้งท่องเที่ยวหรือเตร็ดเตร่ณที่ไหนก็ตามที นั่นเป็นการไม่ประหยัดในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและเวลาของตนเอง ชีวิตของท่านก็จะมีความสุขได้อย่างไรล่ะ การเจริญกรรมฐานนั้นหาคนปฏิบัติได้ยากยิ่ง บอกว่ามาเจริญกรรมฐานสัก7 วันได้ไหมตัดใจมาหน่อยได้ไหม ก็มาต่อรองหลวงพ่ออีกว่าสัก2 วันได้ไหม วันเดียวได้ไหม นี่เป็นการแก้ประโยชน์ที่เป็นความดีของตัวตนเองเท่านั้น จะสร้างความดียังมีการต่อรองกันอีก อยากให้ดีแต่ไม่สร้างความดี อยากให้ลูกได้ดีอยากให้สามีเป็นคนดี อยากให้ภรรยาเป็นคนดีแต่ไม่สร้างความดีสร้างแต่ความไม่ดีมากมายขึ้นมาอีก โอกาสที่จะได้ทำความดีมีความสุขจึงมีไม่มากนัก ในวันพระทดลองไปดูตามวัดดูสิ มีคนเข้าวัดกันมากมายไหม บางวัดแทบไม่มีเลยเขาไปไหนกันหมดล่ะ ก็ไปเที่ยวกัน คือลืมวันพระไปเสียแล้วลืมของดีลืมความสุขแต่อยากได้ความสุขไม่ต้องการความทุกข์ แต่ท่านวิ่งไปหากองแห่งความทุกข์วิ่งไปหาหนี้สินวิ่งไปหาความไม่ดีต่างๆอยากจะนั่งกรรมฐานเพียง3 วันเดินจงกรมยังไม่ได้เลย กลับบ้านแล้ว ไม่เห็นความจริงเลย คนเรามันแย่ลงไปเรื่อยๆ จึงหาความสุขในยุคปัจจุบันได้ยาก เรามารู้ร้อนนอนทุกข์กันแท้ๆ ไม่มีเหาก็มาหาเหาใส่หัวกัน ไม่มีอะไรก็หาอะไรใส่กัน ความดีจึงหายากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทำได้ยากมาก แต่ทำความไม่ดีนั้นทำได้ง่ายเหมือนล่องเรือไปตามกระแสน้ำแต่ทำความดีเหมือนพายเรือทวนกระแสน้ำมันฝืนใจตนเองนะ เพราะจะปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจตัวของท่านไม่ได้ ความดีต้องฝืนใจทำ แต่ถ้าท่านมีขันติมีความอดทน ฝืนใจได้แล้ว ก็จะพบธรรมะพบดวงจิตดวงใจที่ใสสะอาดในตัวของท่านนั่นเอง หากว่าฝืนใจไม่ได้ปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจของตัวตนเอง ท่านก็จะพบแต่สิ่งที่ไม่ดีตามมาทีหลังท่านจะไม่พบความรู้ความจริงของชีวิตเราเคยพูดมาแล้วว่า ผู้หญิงที่น่าเกลียดก็คือผู้หญิงที่ตามใจตัวตนเอง ผู้ชายที่น่ากลัวคือผู้ชายที่ไม่รู้จักเกรงใจคนอื่น การเจริญกรรมฐานทำให้เดินทางไม่พลาดผิด เรียกว่าชีวิตมีค่าต้องเจริญวิปัสสนาเท่านั้น ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาชีวิตก็จะด้อยลงไปเรื่อยๆจิตใจจะไม่รุ่งเรือง และไม่สามารถทำให้ตัวตนเองกลายเป็นเศรษฐีได้ ถ้าเจริญวิปัสสนา ชีวิตก็จะมีค่าจะรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร จะมีความสุขในโลกปัจจุบันนี้ เวลาก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น ไม่หมดไปโดยใช่เปล่าประโยชน์ หายใจเข้าก็มีประโยชน์หายใจออกก็จะมีประโยชน์ งานการทุกชนิดตามเวลาที่หมดไปก็มีประโยชน์ทั้งนั้น ถ้าท่านเข้าใจวิธีหาความสุขอันนี้ได้ ต้องเจริญกรรมฐาน ไม่หายใจทิ้งเปล่าประโยชน์ แต่มีความสุขด้วยการมีสติสัมปชัญญะทุกลมหายใจ ปอดก็จะดีขึ้นร่างกายก็จะสมบูรณ์สุขภาพอนามัยก็จะดีไปหมด ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จิตนั้นสำคัญมาก การเจริญกรรมฐานต้องการให้จิตดีมีปัญญา เรียกว่าเจริญวิปัสสนา แต่ท่านมาเพียง2 วัน 3 วัน ท่านจะไม่ได้อะไรเลยนะ บางคน เราบอกว่า เดี๋ยวฟังเทศหน่อยนะ วันนี้จะพูดเรื่องยุคปัจจุบันให้ฟัง ตอบว่า ไม่ว่างหรอกเดี๋ยวจะต้องรีบไปนัดแฟนเอาไว้ พวกที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้นัดแฟนไว้บ้างหรือ รักษาระเบียบดีมากนะกินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรให้มาก การที่ต้องมีสติในการเจริญกรรมฐานเช่น สติปัฏฐานสี่ คือยืนหนอ5 ครั้ง ขวาย่างซ้ายย่างตั้งสติอายตนะธาตุอินทรีย์มีปัญญา กำหนดสัมผัสจิตให้รู้สติปัญญาในตัวตนเอง ไม่ต้องไปรู้ปัญญาของคนอื่นเขาหรอก ต้องการให้เรานั้นมีปัญญามีสติแก้ไขปัญหา เช่นให้เราสวยให้เรารวยให้เราดีให้เรามีปัญญา ให้เราแก้ปัญหาได้ถ้าทั้ง5ข้อนี้ได้แล้วท่านได้มรรคผลขั้นต้น ทั้งสวยทั้งรวยทั้งดีมีปัญญาและแก้ไขปัญหาได้ ก็ครบวงจรในเรื่องการเจริญกรรมฐาน สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตแก้กรรมได้เราสร้างเวรสร้างกรรมอะไรมาจะได้ไปแก้ได้ ถ้ามานั่งสมาธิแค่3วันจะไปแก้ได้หรือสร้างความดีน้อยหน่วยกิตเหลือเกิน แต่ความไม่ดีหน่วยกิตมากกว่ามันจะบวกลบคูณหารออกมาได้อย่างไรท่านน่าจะคิดเป็นนะ แต่ท่านไปห่วงงานของท่านและห่วงทุกจรนอกบ้านเสียมากกว่า เลยก็ไม่ได้สร้างความดีให้แก่ตัวตนเอง ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดว่า น่าจะสร้างความดีให้แก่ตัวเองก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเขา ช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว ไม่ต้องไปหวังพึ่งคนอื่นเขาอีกต่อไปพึ่งคนอื่นไม่ได้แน่นอน คนที่มาที่วัดนี้มากมาย ก็จะมีแต่ความทุกข์ จึงได้แนะนำเพื่อจะลบล้างความทุกข์นั้นออกไป เอาความสุขมาใส่ใจบ้าง ความสุขของเรามันเกิดมาจากผลของตัวเราเองนี่แหละ ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการดื่มของมึนเมาเล่นการพนันเล่นไพ่ ซึ่งไม่มีประโยชน์แต่ประการใด การอยู่อย่างมีความสุขในยุคปัจจุบันนี้ ขอแยกออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1ก็คืออยู่อย่างมีความสุขสุขของใครสุขขนาดไหน ส่วนที่2คือยุคโลกปัจจุบันเป็นอย่างไร และส่วนที่3คือ หลักธรรมะอะไรบ้างที่จำเป็นสำหรับคนในยุคนี้แค่3ส่วนนั้น เราเป็นชาวพุทธศาสนา ก็ต้องยึดหลักตามแนวพระพุทธศาสนาเป็นแนวดำเนินชีวิตของพวกเรา อยู่อย่างมีความสุขในที่นี้ก็คือสุขทั้งกายและสุขทั้งใจ บางคนมีทรัพย์สมบัติมากมายมีเกียรติยศชื่อเสียง แต่ไม่มีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่างบ้านก็ใหญ่โต รถก็หรูหราตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีมาก แต่ก็ไม่มีความสุข ทำอย่างไรหรือเราถึงจะอยู่อย่างมีความสุข ไม่ใช่สุขแต่กายเพียงอย่างเดียวแต่ต้องสุขทางจิตใจอีกด้วย ครั้งในอดีตปู่ย่าตาทวดของพวกเรานั้นได้เรียนหนังสือที่วัดกันนะ เข้าวัดเข้าวามีความสุขไม่มีความทุกข์เท่าไรนักเดี๋ยวนี้กาลเวลาเปลี่ยนแปลงไปมากมาย คนเปลี่ยนแปลงจากสังคมก็มีมากมายบางคนก็ไม่ทันสังคม ก็อาจจะพาตัวให้เดือดร้อนวุ่นวายแต่เรามีคุณธรรมเราก็อยู่อย่างมีความสุขมีธรรมะปฏิบัติธรรมะ การที่เราจะมีความสุขทางกายและสุขทางจิตใจ เราจะต้องบริหารกายและจิตด้วยการเจริญพระกรรมฐานให้ถูกต้องจึงจะมีความสุข บริหารกายคือรู้จักรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ รู้จักพักผ่อนตามสมควร รู้จักสูดอากาศที่บริสุทธิ์ หายใจยาวๆ รู้จักออกกำลังกายบ้าง บริหารกายด้วยการเดินจงกรม รู้จักรักษาสุขภาพ นี่คือสุขกาย ส่วนสุขใจก็คือต้องรู้จักประพฤติปฏิบัติในกรรมฐาน รู้จักกำหนดจิต สุขหนอ ทุกหนอ โกรธหนอ เสียใจหนอ ดีใจหนอ เหล่านี้เป็นต้น แต่ถ้าได้ทั้งสองอย่างนี้ เราจะพบทั้งสุขกายและสุขใจ ในบางคนสุขอยู่คนเดียว อาจจะอยู่ในดงในป่าหรือสุขคนเดียวอยู่ที่บ้าน ไม่ได้เหลียวแลความสุขของญาติพี่น้องหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่างนี้สำหรับชาวพุทธถือว่ายังไม่เพียงพอ ยังใช้ไม่ได้ ชาวพุทธไม่ควรหยุดอยู่แค่นี้ เราจะต้องเพิ่มไปถึงความสุขของญาติพี่น้องลูกหลาน แล้วก็ชาวโลก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติต้องมีความสงบสุขด้วยกัน การที่เราจะสุขทั้งทางกายและทางจิตใจ และให้ญาติพี่น้องของเรามีความสุขรุ่งเรืองไปด้วย แล้วก็เผื่อแผ่ความสุขไปยังเพื่อนร่วมชาติร่วมโลกของเราอีกด้วย ก็ต้องดำเนินชีวิตตามหลักของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์สอนไว้ นั่นก็คือ ทาน ศีล ภาวนานั่นเอง คนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะก็ไม่รู้ความสุขแท้ มันเป็นอย่างไร จะไปช่วยคนอื่นเขาได้อย่างไร การหวังความสุขในส่วนรวมให้แก่ญาติพี่น้องลูกหลานของเรานั้น ก็คือ ลูกหลานก็ต้องส่งเรียนหนังสือให้ช่วยกันอย่างนั้น เดี๋ยวนี้มีน้อยคนมาก เราควรจะมีความสามารถเข้าไปสู่ชาวโลกโดยส่วนรวม คือช่วยสังคมบ้าง เช่น ไปตั้งศูนย์การช่วยเหลือสังคมเมื่อมีโอกาส นี่แหละเราต้องช่วยกัน ช่วยชาวโลก ช่วยส่วนรวม ช่วยลูกหลานชาติไทย แต่ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น ก็จะไปช่วยคนอื่นไม่ได้นะ เดี๋ยวจมน้ำทั้งคู่เลย ชาวพุทธนั้นมีเมตตาจิตอยู่แล้ว ไม่ใช่เพียงต่อเพื่อนมนุษย์เท่านั้น แต่รวมถึงสัตว์ทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ ทุกกำเนิด ซึ่งพระพุทธศาสนายอมรับว่ามีอยู่จริง เรามีเมตตาหวังให้กับพวกเขาเหล่านั้นมีความสุขด้วยคำว่าโลกปัจจุบันหรือโลกโลกาภิวัตน์นั้นก็คือ โลกบวกอภิวัตน์หรือพัฒนา อภิแปลว่ายิ่งใหญ่ทั่วถึง วัตนะตัวนี้แปลว่าความเป็นไปหรือความเจริญ ฉะนั้น โลกาภิวัตน์คือความเป็นไปหรือความเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน คือไม่ใช่รุ่งเรืองอย่างเดียว แต่เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมก็มี สู่ความเจริญก็มี ส่วนยุคแห่งสารสนเทศ คือยุคแห่งข้อมูลข่าวสาร คือทุกคนทั่วโลกสามารถรับรู้ข่าวสารกันถึงทั่วโลกได้แล้วนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ